ครับ TPT Nitro Range ครับผม ก้านที่อ่อนขนาดนี้ ดีอย่างไร วันนี้ฟ้าอยู่กับก้าน TPT นะครับ 21 High รุ่น Nitro Range นะครับผม ตัวนี้เป็นก้านจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 40 กรัม torque 4.5 ถือว่าต่ำมากนะครับ 21 เนี่ยเป็นซีรีส์ถ้าเทียบเป็น Flex นะครับ ก็อยู่ประมาณ Flex Lady นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดเด่นของก้านนี้ครับ จุดเด่นของก้านนี้นะครับไม่พ้นที่น้ำหนักครับ น้ำหนักที่เบามาก 40 กรัม torque ที่ต่ำครับ torque ต่ำหมายถึงว่าการบิดตัวของก้านต่ำนะครับทำให้เกิดความเสถียรมากขึ้นนะครับก้านนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการตีเพิ่ม club speed นะครับโดยที่ไม่ต้องไปออกแรงเยอะเหมาะกับคนที่ยังมีแรงไม่มากในการออกแรงตี driver นะครับหรือเหมาะกับน้องๆเยาวชนครับหรือนักกอล์ฟสตรีทุกท่านที่อยากจะเพิ่ม speed นะครับตัวนี้เหมาะมากๆนะครับราคาตัวนี้นะครับอยู่ในท้องตลาดอยู่ประมาณ 25,000 บวกลบ ถือว่าเป็นก้านพรีเมียมแล้วก็ high profile นะครับเดี๋ยวฟ้ามาลองตีให้ดูครับว่า feeling ก้านเป็นอย่างไร
ตัวนี้ TPT 21 High นะครับ ตัวอักษรสังเกตถ้าเป็น Nitro จะเป็น โลโก้สีทอง TPT ว้าวนะครับ WAOWW รุ่น Monster นะครับ รอบ 7 นะครับ ไม้เท่มากครับ โอเค มาพร้อมกับ grip ตัวนี้ครับ Jumbo Max นะครับ อันนี้นะครับ ใหญ่มาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ลูกแรกไปแล้วครับ ด้วยโปรไฟล์ก้านที่อ่อนนิดนึงนะครับทำให้ฟ้าตีลอยโด่งและ draw ได้ง่าย นะครับ เดี๋ยวมาดูลูกต่อมาครับ ลูกนี้โดนคอนิดๆนะครับ แต่ ก็ยังคุม ทิศทางบอลได้ดีนะครับ ต่อมาครับลูกนี้โดนแล้วครับ สังเกตนะครับก้านที่อ่อนนิดนึงจะทำให้ฟ้าทำ flight draw ได้ง่ายนะครับ anti fade ได้ดี
ครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปนะครับ จริงๆก้านนี้ฟ้าตี club speed อยู่ประมาณ 126 นะครับ ก็ยังคุมและ control ได้นะครับ ถ้าเราจับจังหวะมันได้ดี อยากให้ไปลองหาลองดูกันครับ ใครอยากเพิ่ม speed อยากตีมันตัวนี้เลยครับ TPT Nitro Range ครับผม